สโมสรบันเทิงทัพค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกพลตรีประสานแสงสิริรักษ์รองแม่ทัพภาคที่ 3 รับมอบเสื้อเกราะกันกระสุนจากขยะพลาสติกจากนายอเนกบำรุงกิจรองผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติและนางสาวกรกนกอิงคณินันท์รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนางานวิจัยและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยนเรศวรซึ่งเสื้อเกราะกระสุนจากขยะพลาสติกนี้เป็นโครงการวิจัยการมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์นวัตกรรมสังคมจากขยะพลาสติกในชุมชนภาคเหนือตอนล่างประเทศไทยประจำปีงบประมาณ 2565 โดยมีนางสาวพนิดาจงสุขสมสกุลอาจารย์ประจำคณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสารมหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นหัวหน้าโครงการวิจัยคณะนักวิจัยได้ดำเนินการพัฒนานวัตกรรมจากขยะพลาสติกโดยเฉพาะโคมไฟหน้ารถถุงน้ำยาฟอกไตและรองเท้าเพื่อสร้างสรรค์เสื้อเกราะกันกระสุนแบรนด์ Upcycle Army Vest หรือว่า UAV ซึ่งสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือว่าวช.สนับสนุนทุนทางนี้เพื่อที่จะผลักดันนะคะการดำเนินการวิจัยให้สำเร็จตามเป้าหมายซึ่งผลผลิตและต้นแบบอันเกิดจากการวิจัยในครั้งนี้จะนำไปสู่การขับเคลื่อนแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนชีวภาพการจัดการขยะพลาสติกและการมีส่วนร่วมของผู้คนในชุมชนซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญในการสร้างความยั่งยืนให้กับประเทศไทยต่อไป
ต้องขอบคุณทางสำนักงานวิจัยแห่งชาติ และก็มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ ที่ได้ มีการวิจัยและก็มีการมอบเสื้อเกราะให้กับทางกองทัพภาคที่ 3นะครับ ซึ่งกองทัพภาคที่ 3ก็จะนำไปใช้ประโยชน์นะครับให้ดีให้สุดแล้วก็มากที่สุดในการปฏิบัติภารกิจนะครับ คือ ถึงแม้ว่าการวิจัยมันเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะดำเนินการอย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยสนับสนุนทหารให้มีภารกิจ ในการปฏิบัติภารกิจได้ลดการสูญเสียการบาดเจ็บต่างๆได้
รอง